ขอโทษครับขอโทษขอโทษอันนี้ทำอะไรกัน
กระซิบรักค่ะ
กระซิบรักน่ารักมากเป็นแฟนกัน
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ถ้าคนม้งกับคนเมียนกระซิบรักกันค่ะ ก็จะทำให้พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุขค่ะ
โอ้ชอบมากเลยแล้วถ้าคนทั้งโลกกระซิบให้รักกันมันจะเป็นยังไงอ่ะ <laughs> สันติภาพเนาะ
ใช่ค่ะ
บ้านอยู่ไหน
อยู่ Pang Poei ค่ะ
ไกลจากนี่ไหม
อ๋อไม่ไกลเลยค่ะ พี่ทอดไปไหมคะ ที่หมู่บ้านหนูมีอะไรกระซิบให้เยอะเลยค่ะ
ไม่ไกลจากเนี่ย
อ๋อไม่ไกลค่ะ
ไป
ไปค่ะ
กระซิบให้โลก และน้องซูนีน้องตาต้าพาผมไปดูหมู่บ้าน Pang Poei อำเภอเมืองจังหวัดน่านตั้งขึ้นมาเกือบ50 ปีที่แล้วมีประชากรทุกวันนี้ 2,000 กว่าคนชาวม้งเมียนลีซอชาวเมืองพาผมไปดูโรงเรียน Pang Poei นักเรียน300 กว่าคนครู20 กว่าคนแล้วก็เน้นการเรียนรู้แบบครบวงจรทั้งวิชาการวิถีชีวิตให้ภาคภูมิใจในคุณธรรมและวัฒนธรรมของตนเองสุนีพาผมไปดูห้องอัตลักษณ์เป็นทั้งศูนย์เรียนรู้มีนิทรรศการหลายภาษาและเป็นที่รวมของคนทุกรูปแบบทุกรุ่นโอ้โหม่วนแต่แต่นะเจ้า
เชิญมาเลยค่ะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวของบ้าน Pang Poei นะคะ ต้องมาที่ห้องนี้ค่ะ ห้องอัตลักษณ์ค่ะ
โอ้ลายนี้สวยจังอะเนี่ย
แต่ของไม่มีค่าค่ะ
ไม่มีค่ายังไงอะ
ถ้าไม่มีผู้คนค่ะ
นี่ผู้คนอะ หมายถึงชุดนี้ทำที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะที่นี่เลยค่ะ ตอนแรกจะทำเป็นแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยมาปักเป็นเสื้อ
แล้วอันนี้ก็ขายต่างหากก็ได้
ใช่ค่ะ ขายต่างหากก็ได้ค่ะ
เย็บไปเรียนรู้ไปในห้องนี้เลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าที่นี่เรียนครบวงจรค่ะ ในชุมชนก็มีค่ะ
ไปดูไหม
ไปค่ะไป
<laughs> ตรงนี้หมายถึงว่านอกจากห้องเรียน เราก็เรียนข้างนอกอย่างที่บอก แล้วถ้า ฝนตกแบบ อากาศไม่แน่แบบนี้เรียน ที่ห้องอะไร
ห้องฮอลลีวูดค่ะ
ฮอลลีวูดเหรอฮอลลีวูดคืออะไรอ่ะ
เรียนกับผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ในแต่ละด้านค่ะ
โอ้เป็นดาราเรื่องโอ้ฮอลลีวูดชอบมากเลยอะ โอ้ดูเนี่ย
มิสมงมิลา
ใส่แล้วรู้สึกยังไง
ยงชอบปลา
ยงชอบไปแปลว่าอะไร
ดีมากเลย
นี่คือน้ำวิเศษอย่าเจอ
เจอ
เจอมองหลูอย่าเจอ
ว้าว ห้องเรียนอัตลักษณ์ก็มี ชอบ แล้วก็ห้องเรียนฮอลลีวูด หัวกะทิทั้งนั้นเก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วถ้าจะไปแบบรวมตัวทั้งเมียนทั้งมง แก่น้อย มีห้องเรียนพิเศษไหม
มีค่ะ มีห้องเรียนศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
แต่ถ้าจะไปห้องเรียนศักดิ์สิทธิ์ ต้องมีเครื่องดนตรีนำทางนะครับ
ไปไปไป
ห้องเรียนศักดิ์สิทธิ์
ไปเลยค่ะ
เฮ้ เฮ้ เย้เย้เย้ เฮ้ เฮ้เฮ้
เดี๋ยวนะ นี่มันห้องศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับ
ห้องศักดิ์สิทธิ์
ที่นี่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เราจะใช้เสียงดังไม่ได้ครับ ต้องเข้าไปทีละคนนะครับ แล้วก็ ห้ามส่งเสียงดังครับ โอ้น้องหนอตรงจื้นตรงเหล่า ตรงกาเตกาเธอกาเร่การอเนอะน้องหนอ ไปตามทองล่าไม่ไปสิ่งไปตัวเจ้าของนอไปอยู่ตัว แต่งตัวเหอก็ ไปตัวเดินตัวรงถอก่อไปเสดอหมู่ว่าหมู่เจ จีปูเผาจีปูฝ่า สอนเล่นส่วนตัวน้องนอตัวก่อเสดอม่วงมงจอกาหมู่ว่าจอกาหมู่เจก่อเสดอนอกาหูนอกาเงารงหมู่อีเชอีสีเนอ
May this great tree of Pang Poei look over us for all of our lives. As it has roots, as it has branches and leaves and fruit, so we have the elders who've given us life, so we have the mothers and fathers that sustain that life and the fruits of our love, the children, the next generation of Pang Poei. May they spread this love in his honor.
นี่แหละห้องศักดิ์สิทธิ์ของเรา ไม่ว่าจะม้ง เมี่ยน ลาหู หรือคนเมือง หรือคนต่างชาติ เราก็อยู่เป็นต้นไม้เดียวกันค่ะ
ต้นไม้นี้เป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจครับ เป็นศูนย์รวมของ ทุกคนในหมู่บ้านครับ เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน ที่ทุกคน คิดว่าจะเป็นแรงบันดาลใจขออะไรก็ขอให้ได้ดังที่ทุกคนขอครับ
If you are looking for an example of peace, how do we get together as a human race? Come here to Pang Poei in the province of Nan, where a tree, a simple tree, is a symbol of the ethnic peoples that are Hmong, that are Mien, that are Lanna peoples. People from around the world can come together, as she said, one trunk, roots as the elders, the trunk as our mothers and fathers, the branches and fruits, our new generation carrying on this beautiful culture, this beautiful nature that is the province of Nan, or as we would say, Nan, whisper to the world.
น่านกระซิบให้โลก